ลมแห้ง ไป สองห้องเขาอยู่พูนนะครับพี่น้อง นี่ว่าวผีเฮาดอกแดกแดกอยู่นี่ ตัวนี้ว่าวเดี๋ยวเรียมอนนะครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายนะครับพบกับบ่าวเดอีสานคนไกลบ้านครับพี่น้องครับ วันนี้วันตรุษจีนครับพี่น้องครับ วันนี้บ่าวเดสิมาทดสอบนะครับบ่ได้ทดสอบสิมาเล่นว่าวนะครับสามโตนะครับพี่น้องครับว่าวจุฬาหน่อยนะครับผมโตเก่งนะครับแล้วก็ ว่าวโดเรมอนนะครับสองห้องโดเรมอนนะครับ แล้วก็ว่าวโตเก่งบ่าวเดนะครับผม สองห้องนะครับผม ติดสนูมาส่วนเด้อพี่น้องเด้อสนูลั่นนะครับพี่น้อง มาเบิ่งว่า มันสิเป็นยังไงเนาะปล่อยสามโตพร้อมกันแล้วกันมีแต่โตสนูดังแห้งๆพี่น้องนะครับเกาหลีสิตกใจบ่นะครับในวันตรุษจีนนะครับของเกาหลีใต้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่าวเดี๋ยวสิไปปล่อย ว่าวจุฬาก่อนครับพี่น้องเอาออกไปเทละโตเพราะว่าล่มแห้งนะครับเดี๋ยวเพิ่นสิพัด ปิวหมดเนาะพี่น้องเนาะเอาออกไปเทละโตครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งจุฬากันก่อนพี่น้องครับ จุฬาน้อยนะครับผม จุฬาน้อย ไปพี่น้อง ปล่อยจุฬาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเอาไปเทละโต ไปเทื่อเดียวบ่ได้พี่น้องล่มแห้งข้างนอกนะครับผมหนาว ไปเข้าไป ปล่อยจุฬากันก่อนครับ เอ้าว่าวผีก็ยังขึ้นอยู่พุ่น มาพี่น้อง ก็เดี๋ยวจะปล่อยจุฬาขึ้นก่อนนะครับผม วันนี้จะล่มแห้ง
พี่น้อง
เรียบร้อยแล้วครับแล้วบ่าวได้สิผูกตัวนี้ไว้นะครับ ผูกไว้นี้ก่อนพี่น้องครับเดี๋ยวไปเอา ตัวเลมอนนะครับมา ขึ้นต่อ
เตรียมตัวสองค่ะพี่น้องโดเรมอนนะคะสองของโดเรมอนนะพี่น้องเพราะว่าอากาศข้างนอกมันเย็นแห้งค่ะ ก็เลย
ต้องเตรียมตัวไว้ก่อน
<laughs> มันเย็นมากๆก็เลยต้องเตรียม จากข้างในออกไปนะคะพี่น้อง
ตอนอารมณ์อยู่แล้ว
เอาลงกับปล่อยไปสั่นละ
ว่าสั่งกับซีพ่อลงเอาข้าวไปเอาไปหั่นละ
ตกกลางทุ่งนะเขาเจ้ารถค่อยไปเก็บบ่มันหนาวแห้ง
อากาศเย็นครับพี่น้องครับ บ่าวเด็กอะได้มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะ ชมบรรยากาศ ตอนแรกๆนะครับผม ไปพี่น้องตัวที่สองนะครับผม
เกาหลีใต้ ไปพี่น้องโดเรมอน โดเรมอนโดเรมอนตัวสองนะคะ จวด บรรยากาศค่ะพี่น้อง เพื่อขึ้นสูงแท้
เวลาฮะลงบ่มีลมลมบ่แห้งแบบนั้น
ลมมันบ่แห้งเนาะ
ลมบ่ อ๋อนึงบ่แห้งนึง
เอาไหมเอาไหม เดี๋ยวสิท้ายให้ โอ้แต่ก็ขึ้นแบบสูงแห้งเลยแต่ว่าสนูมันบ่ดังแห้งเนาะ
ลมบ่ค่อยลมบ่แห้งลมบนบ่แห้ง ไปกูไว้ก่อน
ผูกเชือกไว้แล้วค่ะพี่น้อง ตัวที่สามค่ะพี่น้อง
ตัวที่สามนะครับ
สองห้องคือเก่าค่ะ
สองห้อง
แต่งหาง
สองห้องตัวเก่ง
มันไปอยู่ในนี่แหละพี่น้อง
ไปช้างกันพี่น้องบ่ไหวหนาว <laughs> ตอนอารมณ์เนี่ยยังคืนยากอยู่
ลงก็เอาไว้หันก่อน
เดี๋ยวที่เอาไปผูกไว้พุ่นเนาะตรงนี้เนาะของเก่า
ผูกไว้ใกล้ๆกันนั่นละให้มันเห็นสามตัวน้ำกันหลด
สิบุก
ว่าคลองดอก
ตัวที่สามพี่น้อง เดี๋ยวไปตัดหาง อยู่ไปกัน ไป
ไปค่ะ กับบรรยากาศเวลา6 โมง
โอ้ขึ้นสั้นดี
ลั่นทุ่งแล้ว
ลั่นละพี่น้องลั่นละ
พูดนะคะอีกตัวหนึ่ง
โอ้ยลมแห้ง ไป โอ้สองตัวแล้วพี่น้อง ลั่นทุ่งนะครับโอ้เสือกทำนี่ละ ไปใกล้กัน ไปใกล้กัน วะ
เอาเลย
แหม
นั่นละสองตัว บรรยากาศค่ะพี่น้อง เบิ่งว่าวไปน้ำเบิ่งบรรยากาศเกาหลีใต้ไปน้ำจ้า มัดไปนี่แล้วพี่น้อง
ลมโบแห้งพี่น้อง ตัวนึงอยู่ไป
เห็นแล้ว
จะไปปล่อยอันนี้ก็ ตัวพุ่นกับสีลงล่ะสองห้องนะครับล่มเบาขึ้นอีกแล้ว หุ่นตัวเรือมอนเฮาพี่น้องครับ สองห้องนะครับ อันนี้สองห้องโดเรมอนนะครับสองตัว ส่วน อันนี้ลงแล้วครับล่มเมิดเนาะพี่น้อง จุฬาเฮาลงแล้วครับ เดี๋ยวบ่าวเดชสิปล่อยว่าวผีขึ้นอีกตัวหนึ่ง ฮะเป็นซี่ตัว ไป เฮ้ยเราล่ม ไป <laughs> ว่าวผี ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วว่าวผีเฮา ใกล้กันแท้ นะครับว่าวผีเฮา นะไปปล่อยจุฬาขึ้นครับพี่น้องครับเป็นซี่โตแล้วทางนี้พี่น้องเมืองนะครับผม สองห้องเขาอยู่พูนนะครับพี่น้อง นี่ว่าวผีเฮาดอกแดกดอกแดกอยู่นี่ ตัวนี้ว่าวโดเรมอนนะครับผม โดเรมอนนะครับผม ขึ้นต่อนะครับ ขึ้นแล้วพี่น้อง ล่มมาเป็นบาดบาดบาดครับผม ล่มมาเป็นช่วงๆนะครับ ล่มบ่ค่อยดีครับอันนี้ว่าพี่เฮาดักแดกดักแดกดี อันนั้นโดเรมอนนะครับเดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้องโดเรมอนนะครับ โดเรมอนนะครับนี่พี่น้องครับ ใช่ละอันนี้ สองห้องเฮา บาเด ใส่สีแดงนะครับ ถ้าปีกยังบอลได้เซตพี่น้อง นี่ครับโดเรมอนนะครับผม บาเดมัดไอ้นี่ครับ นี่ครับพี่น้องเชือกโดเรมอนนะครับผม ล่มมาแล้ว เนี่ยครับโดเรมอนครับผมนะครับไปปล่อยจุฬาขึ้นครับ นั่นสองของเฮ้า ผีดอกแดกดอกแดกครับ <laughs> สามตัวแล้วครับเดี๋ยวไปปล่อยขึ้นเป็นสี่ตัวนะครับผม ไปพี่น้อง นี่ระยะไกลๆพี่น้องครับล่มบอดีครับผมดอกแดกดอกแดกอยู่ สีลงแล้ว อันนี้สองห้องโดเรมอนนะครับผม ฝุ่นสองห้องสีขาวอยู่พุ่นนะครับพี่น้อง ไปปล่อยจุฬากันครับโดเรมอนเมิดลีดแล้วครับสีลงเลยพี่น้อง ขึ้นต่อวะ โดเรมอนนะครับขึ้นต่อครับ ตัวพุ่นเป็นสีขาวอยู่พุ่นครับยังอยู่ ขึ้นต่อครับ นี่จุฬาเฮ้าพี่น้อง นอนหัวเสียบอยู่นี่ล่มเมิดครับวังหนึ่ง จะปล่อยขึ้นดีครับพี่น้องครับ ลงแล้ว ลมบ่มีล่ะพี่น้องครับ ว่าสิปล่อยจุฬาขึ้นก็สิบ่ได้ปล่อย ว่าวจุฬานะครับผมลงแล้วลมเมิดนะครับ น่าจะไม่ได้ปล่อยแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวลองมั้งจุฬานะครับผม ไปแล้ว โอ้ยสนุกว่าดัง นี่โดเรมอนนะครับลงแล้วปล่อยขึ้นไหม ไปแล้วครับ <laughs> คือว่าลงยังสิเอาไปแล้ว ขึ้นไป ขึ้นบ่ ล่มคอย ขึ้นบ่ ขึ้นไป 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 โอ้ยล่มเบา ขึ้นไป ขึ้นบ่ ล่มเมิดเหรอครับ จุฬากับสีลงหรอ พุ่นสองห้องขาวห้องนั่นเอเลดอยู่หุ่นครับ ขึ้น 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 บ่ขึ้นครับลงแล้วพี่น้องเป๊ะ พุ่นอีขาวห้องก็นอนอยู่พุ่น ลงสุดโตแล้วพี่น้องครับผมพูดนอนเอเลดนะครับพุ่น เย็นครับหนาวพี่น้องครับ มาเดี๋ยวสิได้เอาว่างไว้นี่ละพี่น้องนะครับผม ว่างไว้นี่ก่อนนะครับ ก็สิว่าได้เก็บดอกพี่น้องหนาวมื้อนค่อยมาเก็บนะครับผม อ่ะนอนไว้นี่ละ จุฬานะครับหนึ่งนะครับผม โดเรมอนนะครับสองพี่น้องครับ โดเรมอนสองนะครับผม ล่มมีวะ เอาขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวปล่อยขึ้นอีกแค่นึงมึง เอา ขึ้นแล้วโดเรมอนนะครับ พี่น้องบาเดคือสิได้เก็บตัวสีขาวนี่ก่อนครับ ปล่อยไว้โดเรมอนนะครับผม โดเรมอนขึ้นได้อยู่นะครับตอนนี้ล่มลางกับว่ามีแล้วพี่น้อง ล่มบนก็น่าจะ บ่แห้งปานใดครับสีลงแล้ว งอกแงกงอกแงกนะครับผมเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเขาญาติเก็บ ตัวนี้นะครับผม พี่น้องเดี๋ยวบาเดี๋ยวสีล่องปล่อย จุฬาขึ้นดีนะครับ ล่มมากค่อยๆนะครับผม เดี๋ยวหมุนสนูนะครับ แป๊บหนึ่ง ขึ้นแล้วพี่น้อง ลมบ่ดีเดี๋ยวก็ลงอีก ยังขึ้นได้อยู่ครับสองตัวนี้นะครับ สีเหลือจุฬาแล้วก็ โดเรมอนไว้นะครับส่วนสีขาวบาเดสีเก็บเลยครับพี่น้องครับ พูดนะ ล่มกัน หัวสิถึงใสนะครับพี่น้องครับ ล่มเบาครับพี่น้องครับ เหลือจุฬา กับโดเรมอนนะครับผม ปล่อยไว้ค้างขึ้นไปนี่แล้วครับพี่น้องลงกับซ้ำนะครับผม <laughs> น่าจะอยู่ได้บ่โดนครับ พูดนะ เสียงดีครับบ่ผิดหวังเลย จุฬาน้อยตัวนี้นะครับผม ไปหาไปเบิ้ง เชือกโดเรมอนนะครับผม ว่าเด็กที่ปล่อยนี่ละพี่น้องโดเรมอนนะครับลงก็คือลงไปเลยนะครับ เนี่ยครับโดเรมอนนะครับ ตอนนี้ก็6 โมงแล้ว ลงไปคอย สีลงแล้ว จุฬาก็ได้ ขึ้นบ่ขึ้นต่อ โดเรมอนเรานะครับผม โอ้ขึ้นสั้นดี ล่มคอยลงแล้ว มารับลมนะครับผม จุฬาครับลงแล้วคุณจุฬา เรียบร้อยจุฬาครับ เหลือโดเรมอนตัวเดียว ไปพี่น้องปล่อยเพิ่นเลยนี่ละลงก็ลงไป คือสิบ่ค้างคืนดอกตี เดี๋ยวเบาเดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บตัวขาวครับ แล้วก็สิได้เข้าบ้านกันลงแล้ว ลงแล้วครับ ลงอยู่น้ำกันพุ่นละกับจุฬานะครับลงแล้วครับ โดเรมอนลงเรียบร้อยนะครับลงแล้ว ลงแล้ว ลง เป๊ะนั่นล่ะ เอาไปหั่นละ ว่าเดี๋ยวเขาญาติเก็บสีขาวครับพี่น้องครับ เข้าบ้านกันหนาว หนาวมากนะครับผม น้ำเป็นน้ำแข็งมาเด้ ไปพี่น้องเข้าบ้านกันครับ เก็บเลย ล่มบ่มีแล้ว นี่ทำทามีทำทาล่มเด้เวลาเก็บ บรรยากาศตอนแรก6 โมงครับเกาหลีพี่น้องครับ บ่าวเด็กสิได้ลาพี่ลาน้องเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม อากาศหนาวพี่น้องครับ โอ้ย ว่างอยู่พุ่นนะ จุฬาครับ โดเรมอนเฮา ทำทาล่มได้ล่ะ นี่ครับเชือกพี่น้อง ทำเป็นล่มเลยพี่น้องครับ <laughs> ลาสิเก็บล่มมาเสือ นะครับพี่น้องเชือก ไปเข้าบ้านกันครับ ว่าวผีเขาก็นอนเอเลียดครับลงเรียบร้อยครับ หนาวพี่น้องครับว่าวสิวออก นี่เชือกว่าวผีคุณ พาดไปพูดนะครับ ขออนุญาตเข้าบ้านครับพี่น้องหนาวเพียง บ่อย ครับพี่น้อง โอ้ยหนาว บ่าวเด เข้ามาเรียบร้อยนะครับผม เอาแต่สีขาวมาพี่น้องสีขาวตัวเก่งนะครับผม บ่ใหญ่เพิ่นถือหมอกพี่น้องครับ มาเดสิกูเสือกนะ คลิปนี้นะครับกะลาพี่ลาน้องเพียงแค่นี้ก่อนครับมาทดสอบ ว่าวนะครับ3โต4โตพุ่นละครับว่าวผีนะพี่น้องเนาะ ฉลองตรุษจีนเนาะพี่น้อง สนุกกับบ่ลั่นวันไหนพี่น้องบ่ล่มคอยนะครับผม คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้ก่อนครับผมหนาวพี่น้องว่าวก็สิว่าออกปากแข็ง ปากชาหมดเลย ลาไปเพียงแค่นี้ก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอีสานคนไกลบ้านนะครับผม บ่าวเดนะครับผมเล่นว่าวในต่างแดนพี่น้องครับ ลาไปก่อนครับ รอชมคลิปหน้าด้วยพี่น้องเด้อบ่าวเดสิลงคลิปหยังให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ